แชร์ความคิดความเห็นเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ คนนี้แชร์มาว่า อยากให้ปรับบำนาญ เจ็ดพันห้าร้อย บาททุกกรณีเกษียณไปแล้วลำบากอายุเยอะจะไปทำอะไร เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับมีการแชร์มากับคลิปวิดีโอที่นะครับส่ง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับมีโอกาสที่จะได้รับบำนาญแบบสูงสุด เจ็ดพันห้าร้อย บาท แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้นะครับบำนาญตัวนั้นนะ คราวนี้คนนี้ก็เลยมีการแชร์ความคิดความเห็นมาว่าเขาอยากให้ปรับนะครับไอ้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเนี่ยให้ได้ทุกกรณีเพราะเกษียณไปแล้วลำบากอายุเยอะจะไปทำอะไรเพื่อจะได้เอาไว้ใช้จ่ายในยามอายุมากขึ้นนะครับอยากให้ปรับเพิ่มครับ ก็ประกันสังคมเนี่ยบำนาญได้เยอะได้น้อยขึ้นอยู่กับว่าจำนวน ปี นะครับจำนวนงวดที่ส่งประกันสังคมแล้วก็จำนวนฐานเงินสมทบแล้วก็ในอนาคตนะครับตั้งแต่ปี เจ็ดสี่ เป็นต้นไปเนี่ยนะครับการใช้สูตรแคร์ก็จะทำให้ เฉลี่ยนะครับเฉลี่ยตามฐานจริงๆที่เราส่งมานะแต่ก็จะมีการปรับอินเด็กซ์หรือปรับให้มันเป็นค่า เงินเฟ้อในปัจจุบันนะครับ เพราะนั้นมันก็จะ ทำให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้นเขาเรียกว่า เหมาะสมตามที่ควรจะเป็นอะไรแบบนี้นะครับทำให้ ใน การปรับให้มันเป็น ตัวเงินแบบมาตรฐานแค่ เจ็ดพันห้าร้อย บาททุกกรณีก็คงเป็นไปไม่ได้อันนั้นเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าแต่ละคนมันส่งมาไม่ไม่เท่ากันน่ะมันจะได้เหมือนกันได้ไงถูกไหม มันเป็นเรื่องปกติ และส่วนในประเด็นของ เอ่อในส่วนของเวลาเกษียณแล้วลำบากนะครับอายุเยอะผมเข้าใจดีนะถ้าเราไม่ได้เตรียมความพร้อมอะไรมาเนี่ยแล้วเราหวังเงินบำนาญจากประกันสังคมอย่างเดียวทั้งทั้งที่มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ เราหวังเงินบำนาญจากประกันสังคมอย่างเดียวย่อม นะครับเกษียณแล้วมันย่อมลำบากเพราะว่าแต่ละคนใช้เงินไม่เท่ากัน นะแล้วบำนาญก็ได้ไม่เท่ากันอีกนะครับ ได้น้อยก็ใช้จ่ายลำบากนะครับ อ่าได้มากก็พออยู่ได้ นะครับซึ่งไม่เท่ากันเรา ผมจึงไม่อยากให้ทุกคนไปโฟกัส นะครับว่าจะเอาบำนาญประกันสังคมเป็นหลัก นะครับแล้วก็ เรา เป็นหลักแล้วก็หวังพึ่งมัน นะครับหวังพึ่งมันเป็นหลักแบบนั้นน่ะมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ เพราะนั้นการที่จะเกษียณแล้วไม่ให้ลำบากมันก็ต้องเตรียมความพร้อมมาตั้งแต่ตอนเราอายุน้อยๆแหละเตรียมเก็บหอมรอมริบนะครับ เก็บหอมรอมริบเก็บเงินนะครับเก็บนู่นเก็บนี่มานะครับเตรียมความพร้อมเอาไว้หลังการ หลังการเกษียณแล้วก็ให้ตัวบำนาญประกันสังคมเป็นตัวเสริม ให้เงินเก็บเราไม่พร่องเยอะ นะครับไม่พร่อง ไม่พร่องเยอะกว่าที่ควรนะครับอย่างเช่น เราได้บำนาญ ห้าพัน สองร้อยห้าสิบ บาท นะ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท เรามีเงินเก็บนะครับมีเงินเตรียมความพร้อมเอาไว้นะครับ ห้าล้าน นะหรือสองล้านอ่ะสองล้านก็ได้เอาแบบพอจับต้องได้สองล้านนะครับ เราก็กินจากเงินสองล้านนะหรือเงินสองล้านนั้นเอาไปฝากในเงินฝากทั่วไปหรือเงินฝากประจำที่มันปลอด ที่มันปลอดภัย ความเสี่ยงต่ำที่สุดนะครับเงินฝากแล้วก็อย่างน้อยให้มันให้ดอกเบี้ยมันเล็กน้อยแล้วก็เราก็ดึงมากินทีละนิดทีละนิดแล้วก็มีส่วนเสริมจากบำนาญนะครับ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทประมาณนี้ตัวอย่างนะ แล้วก็ส่วนเสริมจาก เงิน คนแก่นะครับหกร้อยบาทอย่างเงี้ยนะครับเงินผู้สูงอายุหกร้อยบาท และใครมี Provident Fund นะครับก็จะมีเงินอีกก้อนหนึ่งที่เอามาเสริมกับเงินเก็บเรา นะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็จะช่วยเสริมเสริมกัน นะครับแล้วก็เงินตอนเกษียณอายุงานอีกนะครับอาจจะเป็นเงินก้อนหนึ่ง นะเอามานะพอเรากินไปเนี่ยไอ้เงินสองล้าน สามล้านที่เราเก็บไว้มันก็จะพร่องไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่ จากที่เรากินเดือนละหมื่นหนึ่งแล้วมันพร่องหมื่นหนึ่ง นะเรามีบำนาญมาเสริมนะครับมาเสริม ห้าพันสอง ห้าพัน สองร้อยห้าสิบ บาททำให้เรามันพร่องไปแค่ สี่พัน นะครับ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ทำให้อยู่ได้นานขึ้นมันต้องแบบนี้นะมันต้องมีเงินเก็บจริงๆนะถ้าเราหวังเงินแบบเกษียณ แบบเพียวๆว่าภาครัฐนะหรือเงินบำนาญตัวนี้ต้องมาให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันคงเป็นไปไม่ได้นะพูดแบบตรงไปตรงมาเลยนะ นะครับเรา เราพูดแบบไม่ต้องอ้อมค้อมคือมันเป็นไปไม่ได้เพราะนั้น เราอย่าหวังกับเงินบำนาญมาก ขนาดนั้นอย่าเอาชีวิตทั้งหมดไปแขวนไว้กับเงินบำนาญ มันไม่ได้ตามที่เราหวังไว้ มันจะลำบากนะนะชีวิตจริงไม่มีการ reset นะไม่มีปุ่ม reset นะ นะครับลำบากแล้วลำบากเลยนะ นะครับฝากกันไว้นะครับใครอยากแชร์อะไรมาก็แชร์มาได้ ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับ คำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับ หก หลัก แล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคม กรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย หนึ่ง นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ สาม นะ มาทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ สาม เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับ ระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว